มาสามีค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะเหล่าว่าจะเหล่าว่าท้งที่หนึ่งปล่อยรัฐบาลไทยหนึ่งปล่อยรัฐบาลไทยไปใช่ไหมมันจะมาออกฮหาหนอยตลอดวันที่ปล่อยอ่ะพอปล่อยไปแล้วเนี่ยประมาณสองประมาณหนึ่งถึงสามวันเนี่ยหนึ่งในสามวันเนี่ย รัฐบาลตัวที่หนึ่งปล่อยมันจะมาออกฮานอยตลอดซึ่งหนึ่งปล่อยรัฐบาลไทยตัวนี้ไปทำตามที่พวกคุณบอกได้เลิกจุดไปไปเยี่ยทูบเนี่ยไม่ต้องจุดหรอกอีสัตว์จุดแล้วก็อัน้นจุดแล้วก็อัน้นแทงไม่ได้แม่นไปก็เท่านั้นแหละกูไม่เลิกจุดแต่กูขอโทษที่พวกที่หลายคนแทงไม่ได้กูขอโทษแต่กูไม่เลิกจุด เป็นเวลาสองสามปีแล้วสองสามปีแล้วที่กูอยู่แล้วกูทำแบบนี้มากูเจอด่าแบบนี้มานับครั้งไม่ถ้วนกูจะไม่เลิกทำอะไรแบบนี้เพียงเพราะคำพูดและน้ำลายของคนนึกว่าป๊อต พรปู่และปู่ให้พรนั้นแกหนึ่งอ่ะมันจะเกิดประโยชน์กับคนทั่วไปมากมายเช่นหนึ่งขอพอรปู่ขาถ้าเลขงวดนี้เข้าลูกเพจหนูถูกหวยหนูหนึ่งไม่ได้มาเรียกรายเงินจากแม่แม่หนึ่งเคยมาเรียกรายเงินปละลาว่าขอเงินหน่อยคะคนละห้าบาทสิบบาทหนึ่งร้อยสองร้อยสามร้อยหนึ่งไม่ได้ขอแต่หนึ่งก็บอกว่าหนึ่งเนี่ยจะเอาเงินของหนึ่งลางขายปีเสียขายของเนี่ยจะเอาเงินตรงเนี้ยมาซื้อของ แล้วก็ทําบุญมาซื้อของแจกให้กับชาวบ้านที่ค้าเดือดร้อนถามว่าทําแบบนี้เราได้อะไรทําแบบเนี้ยหนึ่งไม่ได้อะไรหรอกแต่หนึ่งได้ให้เขาเห็นว่าสิ่งที่หนึ่งกราบไหว้บูชาสิ่งที่หนึ่งศรัทธาเขาสอนให้หนึ่งทาดีนะไม่ได้ไม่ได้ว่างมงายแล้วแล้วต้องไปทําพิธีนั่นพิธีนี่มั่วตัวไม่มีแต่เขาสอนให้หนึ่งมีแล้วหนึ่งก็ต้องแบ่งปันสอนให้หนึ่งต้องทําดี หนึ่งมองแบบนี้หนึ่งไม่ได้คิดว่าหนึ่งจะสร้างองค์ปู่ขึ้นมาเพื่อมาหาเก็บค่าเช่าที่เก็บเงินทําบุญรวยหววันหนึ่งนะมาร้อยคนให้คนละร้อยอมาลยเ่วยหมื่นหนึ่งโูวันหนึ่งมาพันคนได้คนละร้อยเอาลวล้านหนึ่งแสนหนึ่งหนูไม่ได้คิดอยากได้ตรงนั้นเพราะหนูไม่เอาตู้บริจาคมานั่งวางเก็บเงิน และหนูก็ไม่เก็บค่าเช่าที่ใครลอตเตอรี่กูยังไปหาราคาถูกมาให้เขาขายเลยแล้วกูก็ไม่ได้บวกเพิ่มสักบาทด้วยเนี่ยคือกูเกรียกกูได้กูไม่ว่าหรอกถ้ารู้จักกูจริงๆแล้วเกรียกกูอะกูมไม่ว่าเลยถ้าไม่รู้จักกูจริงรู้จักอีเขาเล่าว่ากูก็เสียใจยังมาไม่ถึงอ่ะอปเปิดประตูหน่อย หลวงพ่อเป็นเจ้าวาดหนีกูแล้วใช่หลวงพ่อสแกกนแทงมาแกล้งกันไหมไปไหมคะไปไหมอุ๊ยป้าเรียกอามไปที่ธนาคารกรุงศรีสาขาเซนทันตอนนี้เอาอาม ใช่ธรรมะจัดสรรคนที่สร้างทานบารมี